คันนี้ ดึงเชิงจะแรงๆครับ มาดูกันครับปลาอะไร เอ้าไอช่อนไอช่อน มามาเบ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 า เอาไงดีเนาะ ไอ้นี่เอาขวก่อนเลยไปขึ้นมาโอ้ อ่า เฮ้ย สวัสดีครับท้องไร่ปลายนาพาเพลินพบกันอีกแล้วครับวันนี้หาอยู่หากินกันคือเก่าครับเลิกงานมามาหาใส่เบ็ดกันครับพอได้มีกับข้าวไปเลี้ยงครอบครัวครับผม จากที่เราใส่เบ็ดในนามาครับนามันแห้งแล้วหาไม้ใส่ค่อนข้างยากครับวันนี้เราก็เลยลองมาลงห้วยดูบ้างครับผ่านโทนพามาครับ ลองดูครับผม คิดว่าน่าจะมีแต้มมีตัวครับ วันนี้ก็มากันสามคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับมีใครมาบ้าง ทีมงานของเราครับผมนาเกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาเกอีสานหัวกระทืน
น้องต้น <laughs> แหมคุณมาชุดดำผมมาสวานแหววเลยนะเนี่ย
<laughs> สายหวาน
อาศัยแสบตาไปก่อน
<laughs> ทีมงานของเราอีกท่านหนึ่งครับคนพาเข้าหมายเลย วันนี้ครับ ไม่ต้องบอกหรอกมั้งครับ <laughs>
สวัสดีครับ
ผ่านโทนสายเสียบครับผมนั่งลงพอได้ริม ไป ลืมใส่กันเลยครับ นี่แหละครับสภาพหมายของเราครับผม ผ่านโทนกับตะกี้ก็จะใส่อยู่ด้านนี้ครับคนละฝั่งส่วนผมก็จะข้ามไปด้านนู้นครับ แยกไปอีกทางหนึ่งครับ ไปเดี๋ยวเราเริ่มใส่กันเลยครับมันจะค่ำแล้ววันนี้ก็ลมแรงมากอาจจะมีเสียงลมเข้ากล้องบ้างนะครับขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มากับเบ็ดชุดเดิมครับหนึ่งร้อยคันครับ เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อหวกคือเก่าครับ ใส่ง่ายๆเลยครับวันนี้พื้นที่โล่งๆนี่ก็เป็นการใส่ในห้วยครั้งแรกเลยครับจากที่เราเคยใส่แบบยากๆในนามาเนาะต้องแหวกกอเขาแหวกยาแหวกอะไรวันนี้มาใส่ในห้วยนี่สบายเลยครับ ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับเดินจนลาการใส่เบ็ดในห้วยวันนี้ก็ถือว่ายากกว่าอยู่ในนาอยู่ครับ มัน ปีนขึ้นปีนลงมันไม่เหมือนใส่ในนาเนาะ ถือว่าใส่ยากพอสมควรครับไปเดี๋ยวเรายามกลับไปครับผมไม่รู้จะมีแต่มีตัวให้ได้รุ่นไหมครับ อ้าวเหยื่อหมดอีกแล้ว ยามเบ็ดมาก็เหยื่อหมดหลายคันอยู่ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อไว้ไปทำกับข้าวกินแล้วค่อยออกมาย่างอีกรอบครับผม โอ้ยตัวนี้นี่เองที่มันแอบดอดเหยื่อเรา ปลากระทงเหยงครับ อืมอีกตัวหนึ่งนู่น แอบดอดเหยื่อ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่รถ ที่พักของเราแล้วครับ ทีมงานใครมาจักคนเลย มาก่อนก็คงจะได้หุงข้าวรอทีมงานแล้วครับก็เริ่มเตรียมก่อไฟไว้แล้วครับ เราก็จะหุงข้าวแบบไม่ต้องรินน้ำครับ ใช้ไฟมันอ่อนครับ เป็นไฟถ่าน ก็จะเดือดไปเรื่อยๆครับน้ำแห้งข้าวก็จะสุกพอดีครับ ตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้วครับ สวยๆเลย ตอนนี้ทีมงานก็กลับมากันแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นต้มโคล้งปลาย่างครับปลาย่างกับเป็นปลาที่เราใส่เบ็ดจากรอบที่แล้วนี่แหละครับไปย่างรอบนี้ก็เอามาต้มด้วยนะ เปลี่ยนเมนูบ้างครับ
ปลาใคร ปลาใคร
ปลาสายเสียบ <laughs> วันนั้นผมก็มีอยู่นะมีสองตัว อาจจะเป็นสองตัวนี้ก็ได้นี่
เดี๋ยวกันสนุกสนานครับพี่น้องมีอะไรละ
อันนี้ยามเบ็ดมาได้มากี่แต้มครับ ได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ นับ
ประมาณเจ็ดครับพี่น้องประมาณเจ็ด
เย่แล้ว
ฮะ
เย่แล้ว ผมยังไม่มีมาจากแต้มเลย
<laughs> เนี่ย คาถาพิษหรือเปล่า
ให้คาถาผมถูกไหมนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของพันทูนครับ ขุดตัวใหญ่ๆไหม
ไม่ใหญ่ดอก จุมูติเม
อืม ปลากดปลาลำพองครับปลาเนื้ออ่อน คืออยู่ดิ ตอนนี้นักเกียก็กลับมาแล้วครับเตรียมที่นอนแล้วนักเกียได้มากี่แต้มครับ
สองแต้มไม่น้อยเอง
โอ้ ได้กันทุกคนเลยไม่ได้แต่ผมที่นี่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เชื่อเถอะนะ
เดี๋ยวจัดเตรียมที่นอนทำกับข้าวกินกันครับ
ต้นพร้อมแล้วครับ มันจะใส่เนื้อปลาแล้วครับเนื้อปลาย่างนะครับโครงปลาย่างปลาไข่นะพันทน
ปลาผม <laughs> ไม่ใช่ต้มโค้งธรรมดาต้มโค้ง
<laughs>
<laughs>
ต้มอะไรนะขออีกทีดิ
ต้มโค้ง
<laughs> ต้มแบบสุภาพเรียบร้อยใช่ไหม
ครับหอมโอ้ย
หอมผักชีครับคุณออมหอมผักชี
หอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง เออ
หอมจริงหอมจริง
สุดยอดเลยเมนูนี้ครั้งแรกเลยที่พานต้นจะทำให้กิน
เรียบร้อยแล้วครับ ต้มโค้งของเรา วันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไป ทีนี้ผมมันหมานะ
ได้ได้ได้ เออพานต้นยังไม่ได้ปลาตักตัวก็เขาเลยเจ้าที่เจ้าทางเลย ให้พานต้นมันหมานเด้อวันนี้หมานทุกคนนั่นแหละมา
เออ
กินข้าวกับลูกกับหลานนี่ ต้มโค้งหัวปลาช่อนนี่ แต่ว่าไม่ใช่เป็นปลาช่อนหมายนี่ดอก ก็อยากได้ปลาช่อนหมายนี่แหละ จัดให้ตัวงามๆหนึ่งเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย
อ่ะลุย
วายไม่รอแล้วครับ ทองรองกุกกูกแล้ว
เฮ้ยขอพี่คือหลายเดี๋ยวต้น มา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 เดี๋ยวพี่ตักออกที่ไหน
โอ้
เดี๋ยวมันกินไม่หมด คนเผาเขาไม่กินเขาหลายหรอก มันจะอ้วน
อืม โอเค
ครับเป็นยังไงนะ
หมดคำที่เบาเลย สุดยอดครับ
โอ้โห เนี่ย โอ้อร่อยจริงพี่น้อง โอ้โห ผักคุณออมนะ
อืม
อืม
หอมห่วยห่วย
อ่า โอ้
มีแรงวาบเลยเนาะ
มีเหลือแล้ว <laughs> มา
มันต้องอย่างนี้บรรยากาศแบบนี้มันต้องอย่างนี้
เออ
กินข้าวไหลก็แซ่บ
กินข้าวอิ่มแล้วครับ ชิงหนีออกมายามเบ็ดก่อนเขาเลยครับวันนี้ เขาเก็บแต้มกันมาทุกคนเลย เราก็ยังไม่มีมาจากแต้มกับเขาเลยครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ จะมีแต้มกูนากลับมาได้ไหมครับ ผ่านโทนล่อมาตั้งเจ็ดแต้ม ไปไปรุ่นของผมครับ ครับ มีเสียงตีหน้าเมื่อกี้นี่แต่ว่าเสียงเบาๆ ปลาอะไรอ้าวยังอยู่ยังอยู่ อ้าว แต้มเลขของเราครับ มา พอได้เก็บครับปรากฏแต้มเลขของเราครับ มาดูคันนี้ครับเอาอีกแล้วที่ดึงยวบหยับยวบหยับ แต่ว่าดึงไม่เลงเนาะ อืม เป็นปลาลำพองครับ ปลาเนื้ออ่อน พอได้เก็บครับแต้มที่สองของเรา อุ้ยดูคันนี้ครับ นี่ ฟาดขึ้นมาพันไว้อย่างนี้ อู้มันปลาอะไรแบบนี้ อุ้ยอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อ่ะคันนี้ ดึงเชิงจะแรงๆครับ มาดูกันครับปลาอะไร เอ้าไอช่อนไอช่อน มามาเบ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 า เอาไงดีเนาะ ไอ้นี่เอาขวก่อนเลยไปขึ้นมาโอ้ อ่า เฮ้ย กลัวรุดครับ นี่ เราทำป่ารุดบ่อยด่ะ ก็ใส่สวยอยู่นะครับนี่ อ้วนปึกเลย เฮ้ยพอได้เก็บครับ อ่าพอได้ไปคุยกับทีมงานรู้เรื่องครับผม ตอนนี้เราก็ยามเบ็ด มาเรียบร้อยครับ เก็บมาได้สามเต็ม ผมให้ดูผลงานครับ ช่อนตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับ แล้วก็มีปลากดปลาลำพอง กู้นามาได้นิดนึงครับแต่ก็ยังสู้เขาไม่ได้คือเก่า นี่ก็ผูกเปเตรียมนอนเรียบร้อยแล้วครับ เที่ยงคืนห้านาทีแล้วครับยังไงวันนี้ก็ดึกมากแล้วครับ ยังไงก็ขอตัวพักผ่อนก่อนครับผม ค่อยมาลุ้นความหมานกันต่อรอบเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับผม เช้าเลย ได้เวลาไปเก็บเบ็ดกันแล้วครับ เมื่อคืนก็ นอนตากฝนเลยเมื่อคืนนี้ผูกเปไว้ฝนตก เดี๋ยวนี้ไปนอนในรถครับไปไปลุ้นความหมานกันครับผมรอบเช้าแล้ว คันนี้ครับลงมาคันแรกก็โดนเลยมา ปลาลำโพงครับ อุ้ยอุ้ย วันนี้เราก็จะเก็บเบ็ด แต่เช้าน้อยแล้วครับส่องไฟเก็บเลยวันนี้เพราะว่าเรามาใส่ไก่บ้านเนาะ ตอนเช้าก็ต้องรีบไปทำงานด้วยครับ คันนี้เดินมาก็นิ่งๆครับ คิดว่าแต่ไม่มีปลายกขึ้นมามีปลาเฉยเลยครับ ปลาลำโพงอีกแล้วครับ เตียนที่สองครับผม เก็บเบ็ดมาจนหมดแล้วครับ ก็ได้ปลาลำโพงสองเต็ม ไม่หมานอีกแล้วครับวันนี้ ไม่หมานก็จะเก็บอันนี้แหละครับ หาปลาไม่หมานก็เอาอันนี้ไปแทนแล้วกันครับ กินได้เหมือนกัน <coughs> มิดมันยังอร่อยเลยครับ มันตุ้ย นี่แหละครับผลงานวันนี้ครับ การใส่เบ็ดในห้วยครั้งแรก ก็พอได้ ทำกับข้าวกินกันครับ เลี้ยงครอบครัว ก็นี่ครับ ปลาไม่ค่อยได้แล้วก็ เก็บผักบุ้งมาครับ เป็นเมนูได้เมนูหนึ่งเหมือนกัน
พอได้เลี้ยงครอบครัว
พอได้เลี้ยงครอบครัวครับผม
พี่ขอพิษหรือเปล่าวะ ไอ้เก๋
ครับ
ผมขอพิษหรือเปล่าวะ ตอนผมขอเจ้าที่ผมขอพิษหรือเปล่าวะ
เออขอพิษว่าพันทวนเนี่ย
อืม ขอ
<laughs> ผมก็ว่าผมขอให้พันต้นนะ
เป็นกอบเป็นกำเลยนั่นน่ะ
เป็นกอบเป็นกำ
<laughs>
โอ้โห
เอ้ย เอาไหมเอาไหมเย็นนี่เอาไหม
ผมกัน ผม เออผมก็เน้นผ่านต้นด้วยนะคืนนี้นะเออผ่านต้นได้หลายๆแม่เอ้ย
ก็หลายอยู่นะ
ของแท้นี่
ก็หลายอยู่
หลายอยู่อะ
เดี๋ยวมาดูผลงานของพานโทนบ้างครับ
โอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยใส่ฝั่งเดียวกันก็น่าเก๋เลยนี่
ครับ
ไม่ใช่ล่อผมไปคนเดียวฝั่งนู้น
<laughs>
โอ้ยดูเอามา
โอ้ย
เกินหน้าเกินตาอีกแล้วนี่
โอ้ยโอ้ย
ล่อผมไปคนเดียวฝั่งนู้นแล้วก็เอาปลามาคนเดียวอีก โอ้โห
ใส่กาดทิ้งหัวหน้านี่
ผลงานของนักเก๋ครับ วู้ปลากดใหญ่ มาอีกแล้ว ใส่ฝั่งเดียวกันกับพานโทนครับ โอ้ หรือว่าฝั่งผมมันไม่มีปลาหรอวะ <laughs> ปลาไปอยู่ฝั่งนาเกก็ฝั่งหัวหน้าหมดแล้ววะครับ ถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วครับ ผลงานวันนี้ก็ถือว่าพอได้กินครับพอได้กินผัดผักบุ้ง <laughs> นี่ก็เป็นการใส่เบ็ดในห้วยครั้งแรกครับ ก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดไปเนาะ เป็นครั้งแรกของเราเลย ส่วนครั้งต่อไปจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามครับผม สำหรับวันนี้ คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ